ผักแม่แพทบ่ พาไปดูผักแม่แพทเนาะ ไปดูผัก ไปดูผัก ไปดูผักก็ได้ ผักกำลังงาม เดี๋ยวพาไปดูส้มโอ ไปดูส้มโอ พาไปดูส้มโอ ส้มโอมีสองลูกหมดต้น ไปดูส้มโอ ส้มโอ นี่ส้มโอ <laughs> นี่ส้มโอเห็นไหม หน่วยใหญ่ดิ นวลสีชมพูพุ้นเด้ นี่ ได้สองลูก นี่ ส้มโอได้สองลูก นี่พื้นที่ ปีกายก็ได้กินสองลูก ปีนี้ก็ได้กินสองลูก นี่ก็ชะอม นี่ก็ชะอมนะคะ <laughs> นี่ก็ชะอม นี่มะละกอเราปลูกไว้ข้างแม่น้ำ ก็พอได้ตำอยู่เด้อจ้ะ เฮียนี่มักตำบักหุ่ง ตำส้มตำ อันนี้ก็ต้นมะยงชิด อันนี้ก็ผักขี้เหล็ก เห็นไหมผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กค่อยงามบ่ เทพจะบ่กินผักขี้เหล็กบ่ คืองามแท้นี่
มันหลายแนวเลย แล้วก็ว่ากินหลายแนวก็บ่แซ่บ
<laughs> ผักขี้เหล็กหลายแนวแล้วว่าซั่นว่า ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก เออ มึงลูกข่อยลาวเฮ็ดหยังไว้นี่มึง อันนี้ถั่วพู อันนี้บักสีดาบ่ สีดากิมจู ฝรั่ง ฝรั่งกิมจู อันนี้หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบเพิ่นก็ปลูกใส่กระถาง นี่ผักฝนตกหลายๆ ผักจักสิเป็นแนวใดจ้านี่ ผักฝนตกหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ จักสิเป็นแนวใด ขอบคุณ 10 ล้านดวงตานะคะ 13 ล้านดวงตากับ 37 ไลค์นะคะ นี่แหละจ้ะผัก ฝนตกหลายๆ ก็สิเป็นโบงเป็นหยัง นี่จะแซ่บอยู่เด้จ้านี่ กิน ตะกี้ก็บ่ซื้อกินจักเทื่อดอก พอลูกมาอยู่นำลูกก็ปลูกให้กินบัดนี้ ลูกก็ปลูกให้กิน ก็เลยได้กินผักงามๆ ผักแซ่บๆ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ผักแพว กะเพรา อยากเฮาก็เก็บเอาอยู่นำเฮือนเฮา นี่ ผักถืกฝนก็บ่งามปานใดเด้อจ้ะ ผักถืกฝน ผักถูกฝน ฝนตกแฮง สะแลมเพิ่นก็บ่ได้หนาเนาะจ้ะเนาะ คันหนาผัดผ้าขาดอีกเด้ นี่แหละ ผักลูกสาว ขนาดแกบสีข้าวเด้จ้ะ เอาแกบสีข้าวมาใส่ในนี่ผสมกับปุ๋ย ต้นข้าวยังเกิดเลยค่ะนี่ เฮาไปสีข้าวเอาแกบ มีต้นข้าวเกิดเสย งงคือกัน ขนาดข้าวเลยนี่ เออ แกบอยู่โรงสีข้าวเลยนี่ พ่อเพิ่นไปเอามา มาผสมปุ๋ย สมปุ๋ยแล้ว เกิดต้นข้าวเสย นี่แหละจ้ะ นี่ ผักยามนี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นบุ้ง ข้างบ้านก็ต้นกล้วยเด้อค่ะ กล้วยหอม นู่นก็บวบถั่วของยาย เห็นบ่จ้ะ นี่ก็ข่า นั่นก็ใบค้างพลูผู้เฒ่าเคี่ยวหมาก นี่กล้วยหอม ไทบ้านเราก็ย้ายออกไปอยู่ข้างๆ ต้นข่า อยากกินข่า อยากกินหยังมีหมดเด้ พริกก็อยู่ข้างโน้นถนน ใบแมงลักอะไรอยู่ถนนหมด อยู่บนถนนนู่น ใบแมงลัก นี่ก็ผัก แซ่บอยู่ ตะกี้บ่ซื้อเพิ่นกินจักเทื่อ เพิ่นขายแพงเนาะ บัดเวลาเฮามาปลูกมันก็มาถืกฝนโท่มฝน มันพุ้นหน้าหนาวพุ้นน่ะจ้ะ มันจั่งสิเป็น คันปลูกได้ก็สิหน้าหนาวผัก คันหน้าหนาวเพิ่นผักราคาถูกจ้ะ ถ้าหน้าหนาวก็เป็นราคาถูกอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้มันก็สิประมาณนี้ ราคาถูกลงมาอีก พาไปเบิ่งอันอิหยังก่อ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศ นี่ก็ต้นมะเขือเทศกำลังงาม นี่ก็มะเขือ อันนี้กล้วย กล้วยอิหยังเขาเอิ้นกล้วยหอมหน่วยน้อยๆ อ่ะ อันนี้ต้นหวาย หวายต้นนี้เอามาแต่สกลนครเด้อจ้ะนี่ เอามาหกเจ็ดต้น ปลูกได้ต้นเดียว ปลูกยากยากพี่น้อง เอาอันผักหวานมาปลูก เป็นสิบๆ แล้วบ่ได้ บัดนี้ได้หวายมาแต่สกลนครนำพี่น้อง 10 ต้น ติดต้นเดียวนี่แหละจ้า